เธอกล้ามากเลยนะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ข่ายนะคะที่ปลูกฝังฉันมาหลายปีขนาดนี้
พูดมา เธอต้องการอะไร
ให้ต่อรองอยู่ในมือฉัน ฉันควรเป็นคนถามก่อนนะ
ว่ามาสิ
ฉันอยากรู้ว่า ใครต้องการฆ่าเซินซิงหยาง
ไม่กลัวหรือว่าถ้ารู้ จะถูกหมายหัว
ฉันกล้ามาที่นี่ในวันนี้ ก็ไม่กลัวตายอยู่แล้ว
ก็ได้ งั้นฉันจะบอกเธอ คือจงเฉิง พี่เขยในอนาคตของเขา
พี่อย่ามาหลอกฉัน เขามีเหตุผลอะไรกัน
เหตุผลก็ง่ายๆจงเสวยฉีไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของเขา เป็นซุปตาตัวเล็กๆที่เขาปั้นจนดัง พอใกล้จะถึงจุดหมายก็ถูกมันแย่งไป เธอว่าผู้ชายคนไหนจะทนได้ล่ะ ฮะ
เหตุผลแค่นี้ถึงกับฆ่าคนได้เลยเหรอ
แน่นอน ก็เพื่อเงินด้วย สันซิงหยางกับจงเสวยฉีคนนั้นอยู่บริษัทเดียวกัน คุณสมบัติในการเป็นผู้สนับสนุนจงเฉิงก็ถูกมันยกเลิกไป เสียทั้งรายได้ เสียทั้งผู้หญิง เธอว่ามันควรตายไหมล่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ถึงแม้เขาจะอยู่ข้างคู่มั่นก็ไม่ปลอดภัย
ส่งทิ้งเหอ สิ่งที่เธออยากรู้ ฉันบอกไปหมดแล้ว เธอต้องการอะไรกันแน่
ถ้างั้น เรามาร่วมมือกันดีไหม
ร่วมมือเหรอ เธอเลิกคิดจะเอาเทปเสียงนี้มาหากินตลอดชีวิตเลยนะ
พี่คาย พี่ดูถูกฉันเกินไปแล้ว วิสัยทัศน์ของฉันไม่ได้แคบขนาดนั้น
ฉันบอกไว้เลย ฉันฆ่าเซินซิงหยางได้ ก็ฆ่าเธอได้เหมือนกัน
พี่คาย หรือพี่อยากเป็นสุนัขรับใช้ของจงเฉิงไปตลอดชีวิตงั้นเหรอ
ว่าไงนะ
พี่คาย ฉันมีวิธีทำให้พี่ได้ผลประโยชน์โดยไม่ต้องทำอะไร ไม่ใช่แค่ไม่ต้องทำให้มีคนตาย แถมยังทำให้จงเฉิงเชื่อฟังพี่อย่างเต็มใจอีกด้วย
เธออย่ามาเล่นแง่อะไรกับฉันนะ
พี่คาย ให้ต่อรองที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในมือฉัน ไม่ใช่วิดีโอนี้ ไพ่ต่อรองใหญ่สุดของฉันคือเซินซิงหยาง
ทิงเหอทำไมยังไม่กลับมาอีก คงไม่ได้ถูกไอ้เลวนั่นรังแกหรอกใช่ไหมเฮ้ยไม่น่าตอบตกลงให้ไปคนเดียวเลย แม้จะมีม่านฉีกับจือฉิง แต่ก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้นน่ะไม่ได้ ต้องไปดูสักหน่อย
ฮั่วซีหรานผู้บริหารแห่งเย่าหยางเอนเตอร์เทนเมนต์แถลงว่าเซินซิงหยางนักแสดงในสังกัดยังป่วยอยู่สำหรับระยะเวลาที่จะกลับไปที่ซิงเมิ่งซิงเฉินทางกองถ่ายยังรอการวินิจฉัยเพิ่มเติมต่อไป ทำไมยังไม่มาอีกล่ะ
นั่นนะสิ เฮ้ย ทำอะไรอยู่เนี่ยถ้าออกมาใช้อีกแค่วิเดียว
ทิ้งเหอไม่เป็นไรใช่ไหม เขารังแกเธอไหม
สำเร็จ
อ๋อ
ว้าว ทิ้งเหอเธอเก่งจริงๆเลย
เยี่ยมมากส่งทิ้งเหอ
ก็บอกพวกเธอตั้งแต่แรกแล้วต้องใช้ปัญญาเข้าใจไหม
นึกว่าต้องทำงานให้กับไอ้เลวเจ้าขายนั่นจนตายซะอีก
คราวนี้พวกเราก็จะเปิดร้านเองได้แล้ว
เอ๊ะ ทำไมมีแต่ของพวกเราสองคน ของเธอล่ะ
นั่นสิ
ไม่รีบฉันยังมีธุระต้องทำ
เจ้าขายไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะโอกาสดีก็รีบคว้า
ไม่ต้องห่วงหรอก จริงด้วยร้านของพวกเธอสองคนจะเปิดเมื่อไหร่
ร้านออนไลน์เพิ่งได้รับการอนุมัติ คืนนี้ฉันว่าจะลองไลฟ์ดู ถึงเวลาเธอต้องมานะ
ก็แค่อยากมีแสงไม่ใช่เหรอ
ฉันเป็นอินฟลูแนวหน้าของบริษัทนะยอดวิวฉันสูงมากจ้ะ
อืมแถวหน้าเหรอ แถวหน้าสูงเมตรครึ่งนะสิ
หน่อย
เอาล่ะ พวกเธออย่าทะเลาะกันเลย
ฮัลโหล อะไรนะ
ผมเอง
ให้คุณรออยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอวิ่งออกมาทำไม
ก็ผมเป็นห่วงคุณนี่ไอ้เจ้าขายนั่นก็ไม่ใช่คนดี
โอ้ยพี่จ๋า คุณรู้บ้างไหมว่าวิ่งออกมาแบบนี้มันอันตรายถ้าคนอื่นจำได้ขึ้นมาล่ะ
ทำไมต้องกลัวคนอื่นจะจำผมได้ ทิ้งเหอะ คุณมีอะไรปิดบังผมหรือเปล่า
แย่แล้วแผนกำลังจะพังกลางคันแล้ว
เมื่อกี้ผมเดินอยู่มีคนเรียกชื่อผมด้วย พอหันไป เขาก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ผมเลยรีบหลบไป
คุณโดนถ่ายแล้วเหรอ
ไม่รู้ก็เลย
แย่แล้วแย่แล้วฉันจะแต่งเรื่องต่อยังไงเนี่ย
ต้องเป็นเพราะผมเป็นหนี้เยอะแน่คุณต้องการช่วยผมใช้หนี้เลยต้องฟังคำสั่งไอ้เจ้าขายนั่นน่ะต้องเป็นเพราะผมไร้ความสามารถคุณถึงต้องไปร่วมงานทานข้าวแบบนั้น
โอ๊ยพอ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  เสินซิงหยางก่อนหน้านี้คุณไปแสดงละครน้ำเน่ากี่เรื่องกันแน่เนี่ย ฟังดูแล้วไม่เหมือนพระเอกเลยเหมือนพระรองจอมแมงดามากกว่า
คุณไม่ต้องปิดผมหรอก เพราะผมไร้ความสามารถแน่พวกเราถึงมาจุดนี้กันได้
ไม่ใช่ ฟังฉันแก้ตัว เออฟังฉันอธิบายก่อน ที่จริง คุณเป็นทายาทคนเดียวของเซินซื่อกรุ๊ป แต่พี่ชายของคุณต้องการยึดครอง ทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเซินแทนคุณเลยส่งคนมาตามฆ่าคุณ
จริงเหรอ
จริงสิ
ผมว่าแล้วผมต้องไม่ทำอะไรผิดต่อคุณแน่
พรุ่งนี้ไปเป็นนักเขียนบทดีกว่าเรื่องปัญญาอ่อนแบบนี้ยังพูดออกมาเป็นบทได้เลย
ปาปารัสซี่ยังหาเจอพวกแกกลับหาไม่เจอ ตอนนี้ถูกคน save รูปไว้บอกว่าจะเปิดโปงเซินซิงหยางเพราะมีปัญหาสัญญากับทางบริษัทรู้สึกโกรธแค้นเลยหนีออกไป บอกมาสิควรทำไง ควรทำยังไง
คิดไว้แต่แรกแล้วว่าตานี่ต้องมีคู่มั่น ยังไงก็ต้องมีครอบครัว ตอนนี้ถูกฉันลาบล้วงออกมา คนที่อยากจะฆ่าเขาคือพี่ชายของคู่มั่นตัวเอง ไม่ใช่สิ เป็นแค่พี่เลี้ยง ตานี่โชคร้ายพอสมควรเลยนะเนี่ย
ที่รักหิวไหมใกล้เสร็จแล้วนะ
อ๋อ ฉัน ฉัน ฉันยังไม่หิว <laughs> ไม่ต้องรีบหรอก ไม่รู้ว่ายายจงเสี่ยฉีอะไรนั่นเชื่อถือได้ไหม รักจริงหรือเปล่า ถ้าฉันส่งเขากลับไป เขาทำเสือจะทำยังไงอะ เย็นนี้ พวกสุยม่านฉีจะไลฟ์ลืมไปได้ยังไงเนี่ย
ที่รัก มากินข้าวเร็ว
คุณกินไปก่อนเลย ฉันมีเรื่องต้องทำ
คุณบอกหิวแล้วนี่ ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นอะไร อย่าเพิ่งพูดนะ คุณกินก่อนเลย อย่าพูดนะ ว่าไง ไม่เจอตั้งหลายวันจำพี่สาวไม่ได้แล้วเหรอ ไหน มาดูสิว่าสุยม่านฉิงอดีตบาร์บี้คิงคองของเซินซิง เปิดประตูสู่ธุรกิจของตัวเองยังไง ไม่พอใจเหรอ มาประลองกันสิ เหนื่อยชะมัดเลย เหนื่อยกว่าไลฟ์ของตัวเองอีก หล่อเหมือนกันนะเนี่ย สมกับที่พระเจ้าประทานมาจริงๆ
ครับ ผมรู้ครับ ผมจะดักมันไว้ก่อน ต้องหาที่อยู่ของเซินซิงหยางให้เจอ ส่งทิ้งเหอ คิดมาต่อกรกับฉัน เธอยังอ่อนไป <laughs> ฉันไม่มีเวลาเล่นกับเธอเยอะนะ ของที่ให้เธอไปหา เจอแล้วหรือยัง
พี่ขาย สิบล้านเลยนะ ฉันรีบร้อนกว่าพี่อีก แต่เรื่องนี้รีบไม่ได้
ฉันเตือนเธอไว้เลย อย่ามาเล่นแง่กับฉัน
ฉันไม่แง่เยอะเท่าพี่หรอก ปัญหาเรื่องเวลาน่ะ
ได้ ฉันไม่มีความอดทนมากนัก มากสุดให้เวลาเธออีกสัปดาห์ อย่ามาเล่นลูกไม้
รู้แล้วค่ะ
รับปากแล้วนะว่าจะมาดูวาไรตี้กับผม
ได้ได้ได้ ไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณไปรอฉันก่อน
แฟลชไดรฟ์ในมือของเซินซิงหยาง ข้างในนั้นมีหลักฐานที่จะโค่นจงเฉิงได้อยู่ ถ้าเอาแฟลชไดรฟ์มาได้ ยี่สิบล้านที่จงเฉิงเอาให้ฉัน ฉันจะแบ่งครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็ยกเลิกสัญญาแล้วหนีไปไกลๆ บุญคุณความแค้นของเรา ก็จะจบเพียงเท่านี้
ดังนั้นไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้สนับสนุน จริงๆแล้วนั่นเป็นจุดอ่อนของจงเฉิงใช่ไหมคะ
<laughs> ซ่งทิงเหอ คนที่รู้มากเกินไปอายุจะสั้นเธอเข้าใจไหม
พี่วางใจได้ แม่เคยดูดวงให้ฉัน ว่าจะอยู่ได้ถึง เก้าสิบเก้า เลยนะ
<laughs> จะอยู่ได้ถึง เก้าสิบเก้า หรือไม่ ก็อยู่ที่ว่าเธอจะเอาแฟลชไดรฟ์ในมือเซินซิงหยางมาได้หรือเปล่า สิบล้านคือความจริงใจในการร่วมมือ ที่เหลือก็ อยู่ที่ตัวเธอเองแล้ว
ในเมื่อพี่ขายจริงใจขนาดนี้ แล้วฉันจะทำให้พี่ผิดหวังได้ยังไง ใครบ้าง จะไม่รักเงิน <laughs>
<laughs> แม่ ฉันชอบเห็นเธอโลภมากแบบนี้นี่แหละ
ฉันก็ชอบเห็นพี่เจ็บปวดแบบนี้เหมือนกัน <laughs>
<laughs>
แฟลชไดรฟ์ที่คนจ่ายเงินซื้อชีวิตได้ ข้างในต้องเป็นเรื่องใหญ่มากแน่ แต่ตอนนี้ตานี่จำอะไรไม่ได้เลย
ที่รักเร็วสิกำลังจะเริ่มแล้ว
โอเค ก็ยังเป็นคนข้างรักอยู่ดี เกิดจากแรงภายนอกหรือเปล่า งั้นแนะนำวิธีเดียวกัน เช่น ถ้าถูกไม้ตีจนเสื่อม ก็ให้ตีเขาอีกที
ในละครส่วนใหญ่พอถูกกระตุ้นก็จะหายเลย แต่ว่าผลข้างเคียงก็คือ เขาอาจจะจำสิ่งเดิมได้ แล้วลืมปัจจุบันไป
ชาวเน็ตสมัยนี้เชื่อถือไม่ได้สักคนเลยเหรอเนี่ย
เป็นมานานแค่ไหนแล้วสาเหตุมาจากอะไร เกิดจากการบาดเจ็บทางร่างกายหรือทางจิตใจ พามาโรงพยาบาลเราเพื่อตรวจดูได้
อันนี้ดูเหมือนจะเชื่อถือได้หน่อยแฮะ ที่อยู่ของพวกคุณคือที่ไหนคะ
ที่อยู่โรงพยาบาลเราคือถนนทรงไหวหมายเลขสองเก้าแปด
<laughs> ที่รักคุณดูคนนี้สิ จะโง่ไปไหนเนี่ย
ไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว
ทำไมเหรอ
พาคุณออกไปเดินเล่น ไป
อ๋อ ลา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  ลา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 
หล่อแต่แปลกนะเนี่ย ออกเดินทาง
ที่รัก เรามาโรงพยาบาลกันทำไม
พาคุณมารักษานะสิ
ผมไม่ได้ป่วย
คุณไม่อยากจำเรื่องในอดีตได้แล้วเหรอ
ผม ผมอยากจำความทรงจำหวานๆของเราสองคนได้มากกว่า
หยุด เพราะงั้น เราถึงต้องมาหาหมอไง ไป
สิงหยาง จำฉันไม่ได้จริงเหรอ เราเป็นเพื่อนสนิทสมัยเด็กกันมา ยี่สิบ ปี นายลืมฉันไปแล้วเหรอ แน่ฉันเดาถูกแล้วสิ นายไปคอมเมนต์ใครอยู่ข้างนอกเข้า พวกเขาเลยฉีดยาสูญเสียความทรงจำให้กับนาย
สมกับเป็นเพื่อนสนิทสมัยเด็กจริงๆบ้องขนาดนี้ความคิดน้ำเน่าเหมือนกันเลย
โอ้ย สิงหยาง นายลืมฉันไปแล้วจริงๆเหรอ นายลืมความรักของเรา ลืมความรู้สึกของเรา ลืมคำสาบานของเรา ลืมภูเขาโยโย่ของเราแล้วเหรอ
หมอเฉียวคะ ตกลงว่า เขายังรักษาได้ไหมคะ
ไปเอ็กซเรย์ก่อนแล้วกัน ดูว่าสมองส่วนไหนถูกกระทบกระเทือนจนพังหรือเปล่า
ก็ได้ค่ะ แต่พวกคุณคุ้นเคยกันขนาดนี้แล้วงั้นค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องชำระแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้
<laughs>
แม้โรงพยาบาลเราจะเปิดร่วมกัน แต่ค่าใช้จ่ายไม่ฟรีเด็ดขาด ตอนนั้นเขาก็พูดเองอะ สามพันไปชำระเงินเลย
แพงเป็นบ้าเลย
แพงเป็นบ้าเลย ถ้าแพงนัก ก็พาไปโรงพยาบาลอื่นสิ ถ้าคุณไม่กลัวเขาถูกคนอื่นจำได้
ได้ค่ะ ฉันจะไปชำระ
แต่ว่า รู้จักมา ยี่สิบ ปี เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเขา น่ารัก ไม่ได้โทรหาพี่หลานกับเสวยฉีดีกว่า เพราะเขาหานายจนเกือบบ้าคลั่งกันแล้วอะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเฉียว ขอคุยหน่อยได้ไหมคะ ได้ <laughs> หมอเฉียว <laughs> ตอนนี้สถานการณ์พิเศษหน่อยค่ะ ส่วนซิงหยางเขากำลังถูกตามฆ่าอยู่ค่ะ
อะไรนะ ตามฆ่าเหรอ <gasps> น่าตื่นเต้นจัง
เลยต้องรับประกันความปลอดภัยของเขาก่อนค่ะ
วางใจได้ ผมเข้าใจ เอ๊ะ ไม่ได้ถ่ายรายการวาไรตี้อะไรอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีกล้องใช่ไหม
ไม่ใช่จริงๆค่ะ ขอร้องละค่ะ ขอร้อง
วางใจได้ ไปชำระเงินเถอะ
<laughs> โอเคค่ะ
ที่รัก ที่รักผมไปด้วยดีกว่า
ที่รักเหรอ ชักจะน่าสนุก ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
คุณหมอ สมองเขาไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฟิล์มแผ่นนี้
ฟิล์มแผ่นนี้ทำไมคะ
ตรงนี้
เขาไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นไปได้ยังไง ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่
ตอนนี้เป็นบ้าหรือไง เป็นหมอจริงหรือเปล่าเนี่ย
โดยทั่วไปสถานการณ์แบบนี้อาจถูกตีหลังหัวอย่างรุนแรง มีเลือดคั่งทำให้เสียความทรงจำชั่วคราว แต่ก็ยังมีอีกกรณีหนึ่ง
อีกกรณีอะไรคะ
ก็คือ จงใจแกล้งโง่
ฉันว่านายนั่นแหละที่แกล้ง
ตื่นขึ้นมาจำอะไรได้บ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
แม้ผมจะจำอะไรไม่ได้ แต่ผมจำเธอได้ คนรักของผม ตอนที่ผมเห็นเธอ ผมก็รู้เลยว่าเธอคือคนที่ผมจะปกป้องด้วยชีวิต
พ่อ
บทพูดน้ำเน่าแบบนี้ก็พูดออกมาได้นะ <laughs> ดูเหมือนจะเสียความทรงจำจริงอะ
เออ คุณหมอ งั้นอาการแบบนี้ ยังมีโอกาสที่จะจำได้ไหมคะ
ดูเหมือนจะเป็นปัญหาทางจิตใจ คงต้องลองจำลองเหตุการณ์ดู หรือได้รับ การกระตุ้นที่มันเท่าๆกันแล้วดูว่าจะได้ผลไหม
การกระตุ้นที่เท่าๆกันเหรอคะ ตีหัวเขาอีกทีนึงเหรอ
ใช่ แน่นอนว่าแบบนี้ต้องมีผลข้างเคียง ตีได้ดีอาจจะหาย ตีไม่ดีก็ <laughs> อาจจะโง่จริง
เสินซิงหยางนะเสินซิงหยาง ถ้าคุณฟื้นสติกลับมาแล้ว รีบตรวจเลยนะเพื่อนเก่าของคุณมีใบประกอบวิชาชีพหรือเปล่า
งั้นเอาแบบนี้ คุณให้เบอร์ติดต่อผมไว้หน่อย สภาพเขาแบบนี้มาหาก็คงไม่สะดวก เมื่อก่อนผมไปตรวจถึงบ้านเขาตลอดเลย เอาแบบนี้ ผมจะตรวจซ้ำให้เป็นระยะ ว้าว แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเห็นนายคลอเคลียร์แบบนี้ <laughs>
เอ่อ คุณหมอ พวกเราขอตัวก่อนนะคะ ฉันมีเบอร์คุณค่ะ หากฉันต้องการอะไรจะมาหาใหม่นะคะ
เอ๊ย เดี๋ยวก่อนสิ น่าสนใจ เกมนี้ชักจะน่าสนุกขึ้นไปเรื่อยๆซะแล้วสิ
ที่รัก ครั้งหน้าเราอย่าไปหาหมอคนนั้นอีกเลยนะ เขาประหลาดจริงๆอะ
ถ้าไม่ใช่ว่าอยากให้คุณฟื้นความทรงจำเร็วๆ ใครจะไปหาไอ้บ้านั่นกัน
ผมว่าผมจำไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ อย่างน้อยผมก็จำคุณได้ เป็นอะไรเหรอ
เดี๋ยวก่อน
เราไม่กลับบ้านกันเหรอ
ปาก ตามฉันมา
ฮัลโหลพี่คาย หาที่อยู่ยายนั่นเจอแล้ว แต่มันไม่อยู่ครับ ได้ได้ได้ เข้าใจแล้ว
ใครเนี่ย จะตายหรือไง ทำไม จะรื้อบ้านเหรอ เอ๊ะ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  ซ่งทิงเหอถ้าถูกคนตามฆ่าหรือไง
ใช่ มีคนถูกตามค่ะ แต่ไม่ใช่ฉัน เขาต่างหาก พระเจ้า
เสินซิงหยางเสินซิงหยางจริงๆด้วย
ก็คือตอนนี้เธออยากช่วยเขาตามหา ว่าใครกันแน่ที่ต้องการทำร้ายเขา
โรแมนติกมากเลยพระเจ้า นี่มันเรื่องราวประธานจอมโหดหลงรักสาวใสชัดๆเลย
ไอ้เจ้าข่ายคนนั้นไม่ใช่คนดีจริงๆอะ ตอนนี้บ้านฉันก็กลับไม่ได้แล้ว ต้องพาเขามาบ้านพวกเธอก่อนแล้วล่ะ
เธอหมายความว่าเธอกับเขา จะมาอยู่ที่นี่เหรอ
นั่นแปลว่า ฉันจะได้เป็นสักขีพยานความรักของพวกเธอเหรอ โรแมนติกจังเลย นั่นแปลว่าพวกเราได้อยู่กับดาราทุกวันเลยเหรอเนี่ย
ต้องหาวิธีทำให้เขาจำได้เร็วๆว่าแฟลชไดรฟ์นั่นอยู่ที่ไหนกันแน่ ช่วงนี้เราอยู่ที่บ้านม่านฉีไปก่อนแล้วกัน คนของพี่ชายคุณตามมาค่อนข้างกระชั้นชิด
งั้นเราก็ต้องนอนด้วยกัน
ใช่ ที่นี่ห้องไม่เยอะเท่าไหร่ อีกห้องนึงเอาไว้ไลฟ์นะ
ผมหมายถึง เราต้องนอนด้วยกันนะ
คุณนี่ช่างคลั่งรักจริงๆ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่เรื่องนี้ไหมเนี่ย บอกเลยนะว่าพระเจ้าลำเอียงมาก คนบางคนเกิดมาหล่อจนทำให้คนอื่นใจสั่นได้เลย เออคือไม่ใช่
ทิงเหอ คุณบอกความจริงกับผมมา
แย่แล้ว
คุณถูกบังคับแต่งงานกับผมเพื่อผลประโยชน์ครอบครัวใช่ไหม
นึกอยู่แล้วเชียว
แม้ผมจะลืมทุกอย่าง แต่ผมก็พอจะเดาได้
เออคือว่า ที่รัก คุณอย่าเพิ่งเดาสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไหม
คุณต้องแต่งงานกับผมเพื่อผลประโยชน์ครอบครัวแน่ๆ ตอนนี้ผมไม่เพียงแค่ถูกพี่ชายตามฆ่า ยังให้ชีวิตที่คุณต้องการไม่ได้อีก
ทำไมฉันต้องแต่งเรื่องไปกับคุณด้วยเนี่ย
ทิงเหอ
คือฉันไม่ใช่นะ คุณฟังฉันก่อนนะ
เราเริ่มต้นใหม่กันได้ไหม
ฮะ
ไม่ว่าที่ผ่านมาเราจะอยู่ด้วยกันเพราะอะไรก็ตาม แต่ผมรู้ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผมชอบคุณ ให้เรา ได้เริ่มต้นใหม่กัน ผมจะพยายามจีบคุณเอง
จุดพลิกผันของบทนี้ ฉันก็ไม่ได้คิดไว้เลย
คุณสบายใจได้ ก่อนผมจะจีบคุณสำเร็จ ผมจะไม่ทำอะไรคุณ
งั้นฉัน ไม่เอานะพื้นมันเย็นนะ
ผมไม่หนาว ที่ไหนที่มีคุณอยู่ก็อบอุ่นทั้งนั้นล่ะ
ฉันแค่พูดประโยคเดียวก็ดูซ้ำซ้อนขึ้นมาซะงั้นนะ อืม ฮัลโหล
ส่งทิ้งเหอแฟลชไดรฟ์อยู่ไหน
หลบเจ้าข่ายแบบนี้ไปตลอดก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีหรอกนะ แต่ว่าจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ตันนี่นึกขึ้นมาได้เร็วๆนะ
ที่รักคุณ
หมดหนทางแล้ว ต้องใช้วิธีนี้แล้ว
ฮะ เป็นอะไรไป ลองชิมดูสิ
นายรีบเข้าไปเลยเร็วๆรีบเข้าไป
นี่เธออ้อย โอ้ย
เจอกันครั้งแรก ไม่ต้องกราบขนาดนี้ก็ได้มั้ง
หมหมอเฉียว
ไฮ ตอนนี้เขาก็ดีอยู่แล้วนี่ ทำไมเธออยากให้เขาฟื้นความทรงจำล่ะ
ฉันอยากรู้จริงๆเขาทำอะไรนายเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรหรอก ก็แค่แบบ น่าเบื่อไปหน่อย ฉันบอกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอ อาการแบบเขาน่ะบังคับฟื้นความทรงจำมันต้องไม่ได้ผลแน่
นายไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ
มีอยู่วิธีหนึ่ง ลองดูก็ได้
วิธีอะไร
จงเสวียฉี เธอรู้จักไหม
คู่หมั้นเขาน่ะเหรอ
เขาเป็นใครผมไม่รู้จัก
เออช่างเถอะคุณออกไปก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะผมไม่อยากให้คุณอยู่กับเขาตามลำพัง
<laughs> ช่วงนี้นายเริ่มแสดงละครสั้นแล้วเหรอ
<laughs> เอาน่าไม่นานหรอกโอเคไหม
นี่เธอดูสิ ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่ทำไมต้องอยากให้หายด้วยอ่ะ
ถ้านายเป็นเพื่อนของเขาจริงๆ นายก็ต้องช่วยเขาให้ได้
ทำไมอ่ะเขาถูกคนตามฆ่าจริงๆเหรอ
เหตุการณ์แบบละเอียดตอนนี้ฉันบอกนายได้ไม่มาก แต่ตอนนี้เขาลืมไปสิ่งสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้ายังจำไม่ได้ต้องมีคนตายแน่ๆ
งั้นจะให้เขาลอง เจอคนที่รู้จักดูไหมล่ะ
แต่ก็ ไม่รู้ว่าทำแบบนี้จะปลอดภัยไหมนะ
ทำไม เธอไม่อยากให้เขาไปเจอจงเสวยฉีเหรอ
เปล่านะ เปล่าสักหน่อย อย่าพูดเพ้อเจ้อ
แต่ว่า ฉันน่ะอยากเห็น ตอนที่จงเสวยฉีพบว่าพี่ซิงหยางสุดที่รักจำเธอไม่ได้จริงๆเลย การแสดงจะสมจริงขึ้นไหมนะ
นายเป็นเพื่อนเขาจริงไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ย
ผมไม่ไป
ซ่งทิงเหอ ถ้าไปหาหมอผีจากไหนมาเนี่ย เชื่อถือได้ไหม ถ้าเขาจำไม่ได้ล่ะ
เอ๊ะ นี่เธอว่าใครฮะ ใครเป็นหมอผี
กระตุ้งกระติ้งแขนขาไร้เรี่ยวแรง ดูยังไงก็เหมือนพวกแม่เล้าที่มันหลอกเงินหลอกเอาชัด
เธอ เสียงหวานกระเสากล้าเป็นมัดมัดดูไงกระเทยที่ผ่าตัดจากประเทศไทยมาแล้วอีตุ้นหัวงอก
ๆฮะ แกว่าใครฮะ
ว่าเธอนั่นแหละยายบาร์บี้คิงคอง
พอเธออย่าทะเลาะกันเลย เซินซิงหยาง คุณช่วยเข้าใจสถานการณ์หน่อยได้ไหม
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ไป
ฮะ
เขาออกไปดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ
เรื่องนี้ชักจะน่าสนุก ขึ้นเรื่อยๆแล้วส
อ๋อ
ิ
แผ่นละห้าสิบนะ
ทำไมเธอไม่ไปปล้นซะเลยเล่า
งั้นนายก็คายออกมา
คายก็คายดิ
โอ้ ย
โถ่เอ้ย พอได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เซินซิงหยาง คุณบ้าไปแล้วใช่ไหมเนี่ย คุณทำแบบนี้มันอันตรายนะ คุณรู้ไหม
ทำไมคุณถึงผลักผมออกไปตลอดเลย
เปล่านะ ฉันแค่อยากให้คุณจำได้เร็วๆนี่
เรื่องพวกนั้นสำคัญมากเหรอ ผมจำคุณได้ไม่พอหรือไง เรื่องพวกนั้นมันมีค่ากว่าความสำคัญของคุณในใจผมอีกเหรอ ผมไม่สนใจว่าเมื่อก่อนคุณจะเป็นยังไง แล้วก็ไม่อยากรู้ว่าเมื่อก่อนผมเป็นยังไงด้วย ผมแค่อยากให้ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ไม่ดีหรอก ก็แค่ คุณพี่ปัญหาคือขืนคุณยังคลั่งรักอยู่แบบนี้เราสองคนจะตกไปอยู่ในมือเจ้าข่ายแน่
ผมไม่มีทางไปเจอคู่หมั้นคนนั้นเด็ดขาด ผมไม่ยอมรับ
ได้ งั้น เรากลับบ้านกันก่อนดีไหม
ผมมีแค่คุณ และต้องการแค่คุณ
เออมีแค่ฉันมีแค่ฉันมีแค่ฉัน ขืนยังไม่กลับไปจะต้องอับอายอยู่ตรงนี้แน่
สิงหยาง สิงหยางฉันตามหาคุณหามรุ่งหามค่ำเลยนะ
คุณเป็นใครเนี่ย
นี่ฉันไงสิงหยางเสวียฉีจงเสวียฉีไง
จงเสวียฉี ใครล่ะเนี่ย
เฮ้ย ฉันไม่ได้เรียกนางมาเลยนะ
หลายวันนี้คุณไปไหนมาฉันตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดินเลยนะที่ซีหรานก็ไม่ยอมแจ้งตำรวจสักทีถ้าเฉียวอีไม่ได้โทรมาหาฉัน
เฉียวอี้เหรอ
เธอเป็นใคร
เธอเป็นเมียผม
คุณพี่จำอะไรไม่ได้ก็ช่างพูดมั่วซั่วจะสร้างศัตรูเพิ่มเอานะ เออคือคุณจงคะ
ที่รัก
เออไม่ใช่นะคะอย่าไปฟังเขาพูดไร้สาระเลยค่ะ
คุณจงครับผมไม่รู้จักคุณรบกวนอย่าทำให้เมียผมเข้าใจผิดโดยใช่เหตุเลยนะ
สิงหยาง ฉันรู้ว่าคุณไม่พอใจที่พี่ซีหรานจัดมั่นให้เราปุบปับ แต่ช่วงเวลาแห่งรักหลายปีมันนี้ของเราจะปล่อยผ่านไปแบบนี้เหรอ
ช่วยด้วยช่วยฉันที เธอสองคนคนหนึ่งก็พระเอกละครไอดอลอีกคนก็นางเอกละครใหญ่เลย
ถ้าไม่เชื่อคุณก็ตามฉันมา ได้ เธอก็ตามมาด้วย ไปสิ